อ่าสวัสดีครับจิมเจม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อน สวัสดีก่อนแล้ว บองกล้องหน่อยสิ เทาโหทำให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยดิ อ่าโอเคไปวันนี้เราจะ เราจะพาไปดู บรรยากาศนะครับณสถานที่แห่งนี้อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับบ้านยางนกกระทุง จะวิ่งมาก็ประมาณสี่ร้อยกว่าโลนะ ที่นี่ยัง คิดว่ายังคง มีความเป็นธรรมชาติ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะ นะครับ อันนี้เป็น ที่บ้านนะครับ บ้านของ ยูทูบยูทูบเบอร์หนุ่มเขาจิมจิม นะจะไปทางซ้ายนี่ก็จะเป็น ทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ สวัสดีครับลุง ทางซ้ายนี่จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งซึ่งเราสามารถอ้อมออกไปบนถนนเส้นนี้ ไปที่เส้นทาง หลักได้นะครับเลี้ยวทางซ้ายนะครับ เราดูตามมุมกล้องเลยอันนี้ลุงแกก็ เจอกันประจำนะ ยูทูบเบอร์สวัสดีคุณลุงยัง นะสวัสดีคุยกับลุงเขาได้เดี๋ยวไป ไปไหนครับลุง ไปไหนอะ
ไปบ้านไอ้
เหรอ
หลานสาว
อ๋อไปบ้านหลานสาวระวังมอไซค์มานะ ระวังมอไซค์นะครับลุง
มาหลายวันเลยสิ
มาสองสามวันครับมาสองสามวันพอดีมาธุระเรื่อง ลูกนะพอดีลูกเขาปิดเทอม เราก็เลยไปรับเขากลับกรุงเทพ
อืม
เดี๋ยวทำสารคดีให้ เพื่อนๆชมก่อนนะครับไป เจมส์ ไปแล้ว พอจะตอนนี้เราย้อนกลับมาแล้วทีนี้ตัดไปนิดนึงเพราะนี่พอดีเราออกจากบ้านมาเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วใช่ไหมบอกเส้นทางออกตอนนี้จะมาเลี้ยวขวา
ไป
เลี้ยวขวาจิมเทิร์นครับจิมเลี้ยวขวา อ่ะไปทางขวาแล้ว
ที่
จิม
เข้าไปใน
เลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นทางที่เรามา ก็คือทางที่เรา กลับใช้วิ่งกลับกรุงเทพเป็นปกตินั่นแหละ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้ว นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นชิว เป็นแนวนะครับ อันนี้คือพื้นที่ของเราทั้งหมด เราพื้นที่ของเราครับ อันนี้เป็นช่วง เจ็ดแปดโมงนะครับ เมื่อก่อนนี้มันจะมีต้นไผ่อยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ตัดไผ่ไปเพราะว่ามันโดนเสาไฟฟ้า พอตัดออกก็โล่งเลยเมื่อวานนี้มาเกือบเลย นะ จุดที่เลย เกิดจากการที่เรา ไม่ได้สัมผัสประจำ สิ่งที่เราสัมผัสประจำอ่ะ ก็จะผิดพลาด น้อย แต่ถ้าเราที่ไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้สัมผัสประจำอ่ะบางทีมันก็
อ่าไปลงคลิปด้วย เริ่มตอนเด็ก
มันก็จะเลย นะ อันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็กินขนมแต่เช้าเลย เขาบอกว่าชีวิตเริ่มต้นด้วยการ เคี้ยว การเคี้ยวจะทำให้ ตื่นตัวนะเหมือน
ไม่หนูตื่นก่อน
เหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่ง นะ คุณตาแกก็ต้อง ออกไปทำงานตอนเช้านะ สบายๆครับไม่มีตอกกะไม่มีลงเวลา ไม่มี ไลน์ <laughs> จะเข้ากี่โมงก็ได้ในเมื่อ
อืม
ผมเป็นงานของผมเองใช่ไหมครับคุณตา
<laughs>
นะคุณตาก็หัวเราะยิ้ม เอาคุณตาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
กูยังไม่รู้เลย
<laughs>
<laughs> เหี้ย
เป็นเป็นคำตอบที่ โอเคครับฟังแล้วคือทุกคนเคลียร์คือแล้วแต่คุณคิดเลยว่าคุณตาอายุเท่าไหร่ถ้าดูจาก ดูจากอ่าดูจากอายุอะนะ แต่ผมคิดว่าคุณตาน่า
อยู่ก็ไอ้ผู้
น่าจะแปดสิบน่าจะเจ็ดสิบได้ไหม
อยู่ก็เออไอ้
รถรถมาจิมรถมาบางนี้ก่อน บางนี้เลย ยูทูบ บางนี้ คุณตาน่าน่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ เออไม่ใช่มันน่าจะประมาณหกสิบฝ่า นะน่าจะประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวแนวแขอ่า แนวเขตแดนนะครับที่ที่มีที่มีเสาหินเนี่ยนะครับแนวเนี้ย สุดนู่นเลยนะ แนวเสาหินเนี่ยสุดตรงนู้นเลย สุดด้านหลังนู่นเลยบ้านหลังสีฟ้านู่นนะ เป็นพื้นที่ของยูทูบเบอร์หนุ่ม ครับซึ่งมันต้องใช้ เวลาในการ ทำนะดูจากภาพแล้วเนี่ยน่าจะ ถ้าถางหมดนี่ก็ต้องน่าจะคนเดียวน่าจะไม่หมดนะครับดูแล้วน่าจะต้องจ้างหรือต้อง ใช้พวกเครื่องมือช่วย เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะ ประมาณสัก สิบแปดสิบเก้าไร่ได้นะครับเปิดเก้าไร่ มันจบกับฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็ ถ้าเรา ถ้าเราวัดจากในแนวเขตเนี้ยนะ เนี่ยเสาหินตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมนั่นนะ เสาหินตรงเนี้ย แล้วก็วัดแนวตรงมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทั้งหมด
พ่อไม่โดนมันกัดอ่ะ
เออ
ไม่โดนมันกัด
ฝั่งนี้ทั้งหมด ก็คือเป็นพื้นที่ผืนเดียวกันนะ เราจะถูกถนนคอนกรีตเนี่ย พาดกลางไปนะให้เป็นที่ทางสาธารณะ นะ ซ้ายฝาเนี่ย เป็นพื้นที่ของเอ่อ ยูทูบเบอร์หนุ่มนะ กับเพื่อนๆของเขา ไปเล่นกับมดอีกแล้ว ไปเล่นกับมดอีกแล้ว ยูทูบเบอร์บอกว่า มด มาอีกแล้วครับเขาเขาจะต้องเจอมดทีไรนี่เขาจะต้องมีปัญหากับเรื่องมดทุกที <laughs> ใช่ไหมอยู่ อยู่เจม เจม
พ่อดูนี่ดิ
ดูหันมาดูกล้องก่อนดิ
นี่
อ้าวว่าไปยังไง
มดแดงมันนะครับมัน
หืม ว่า
เนี่ย
มันก็ มันก็โล่งตาเลยนะ มันก็ นี่นะ
เขาถามว่ามดมาทำไมนะจิม
สบายตา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สบายตาไหมโล่งตาไหม
เนี่ย
อ๋อ มด เอาเถอะสนใจมันเลยชีวิตสัตว์โลกลูก ห่วงชีวิตเราดีกว่า ถือแก้วกาแฟให้หน่อย นะก็ กลับสู่
พอยัง
เอามา วันนี้เปลี่ยนที่ดื่มกาแฟครับนะ ปกติจะต้องตื่นแม่งแต่เช้าเลยดื่มกาแฟ จับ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 แล้วก็ไป อันนี้ ก็ นะถอดเสื้อ ดื่ม ได้โดยที่ไม่ต้อง พะวง ครับ อันนี้สัมผัส คือเราอาจจะทำงานเยอะก็ได้แต่เราก็รู้สึกว่ามีความเบื่อชีวิตนะอย่างนั้น น่าจะเป็นเหมือนหลายๆคนที่พยายาม สรรหาในเรื่องของตัวเนี้ยเข้ามาช่วยเพื่ออะไร เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง สิ่งนี้มันช่วยได้นะครับในเรื่องของตัวธรรมชาติบำบัด <laughs> จะไม่ได้เครียดหรือไม่ได้บ้านะครับแต่ว่า คิดว่านะหลายๆคนคงเจอ โดยเฉพาะผู้ที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะ <laughs> ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นทีมยูทูบเบอร์ครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปที่ที่ว่ามัน สวยที่สุดดีที่สุดชื่อนู่นชื่อนั่นเราสามารถ ทำตรงนี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวได้ เที่ยวตรงไหนก็ได้มันอยู่ที่เรานี่มากกว่านะครับ มันจำเป็นจะต้องเป็น ดอยที่สูงหรือน้ำที่ใส หรือ หลายๆสิ่งที่เคยเห็นนะนะ มันแตกต่างอะไรนึกว่าตรงนี้ต้นไม้ก็มีนะท้องฟ้าก็มี ถนนก็มี นะ ได้เหมือนกัน เหมือนเราคิดบวก ไปตรงไหนก็ โอเค แต่ถ้าคุณคิดลบ แม่งโคตรสวยมันก็ไม่โอเคหรอก <laughs> ในอนาคตที่เราคิดว่าเรา ก็จะขาย กาแฟดีกว่า ที่เราแผนเอาไว้เนี่ยคือเราก็จะสร้างร้าน กาแฟตรงนี้บริเวณด้านหน้า บ้านเนี่ยสักร้านหนึ่ง เราก็จะทำ เป็นจุดที่ เช็คอินสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาอยู่แถวๆเนี้ย ถ้าเผื่อว่าบังเอิญผ่านเข้ามา เราไม่ได้ต้องการขายร่ำรวยนะแต่เราต้องการทำ เพื่อรองรับกลุ่มคนบางคนที่ เขาเป็นคนประเภทแบบนักแสวงหาหรือนักผจญภัย ไม่ได้เช่าที่เมื่อไหร่ อยู่ได้เหมือนปลูกบ้านไว้อีกหลังไว้นอนนะ แต่ก็ถ้าเมื่อว่ามีแขกไปใครมาก็ อยากจะลองมานั่ง ชิมกาแฟร้านเราเราก็ขายให้ ถูกใจว่าเผื่อขายฟรีด้วย บริเวณที่คิดก็คือคิดว่าน่าจะเป็น ตรงนี้ทางเข้าใช่ไหม ทางเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้มาใช่ไหมปั๊บ อาจจะเป็นที่จอดรถฝั่งนี้อาจจะทำตรงนี้เป็นที่จอดรถเข้าไป ปั๊บนะ เนี่ยบริเวณฝั่งนี้อาจจะเป็นที่จอดรถฝั่งนี้ นะแต่ต้องใช้งบประมาณในการทำ หรือไม่ก็จะเลี้ยวเข้าไปเลยปุ๊บ <coughs> เราจะวางร้านอยู่ตรงนั้นตรงหน้านี้แล้วก็ ที่จอดรถเนี่ยอาจจะเป็นฉีกเป็นฝั่งซ้ายหรือเป็นฝั่งขวา นะ แต่รถผมมาฉีกจอดอยู่ข้างในนั่นแหละ นะรถผมจะจอดอยู่ข้างใน อันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะแต่ยังไม่ได้คิดวางอะไรมากมายเพราะว่า ยังคงจะต้อง ใช้ชีวิตไปก่อนสักระยะหนึ่ง นะครับ
ชะอมมาแต่เลี้ยงกิน
เออชุบไข่ครับย่า ชะอมชุบไข่อะครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับย่าเนี่ย
ฮะ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ใคร
ย่าครับ
แปดสิบ
แปดสิบ แข็งแรงมาก ถ้าเป็นคุณในคนในกรุงเทพแปดสิบป่านนี้ก็ <laughs> เลือกเตียงนะ นี่ดูความสมบูรณ์ของ บ้านยางหนองกระทุงช่วงหน้าฝนนะสมบูรณ์มาก นะครับ ที่ว่าด่างๆเราก็มีนะแต่เราเป็นบอนด่าง แดงขาวไม่รู้ได้เท่าไหร่ นะอันนี้บอนด่าง หลายพันชะอม มีย่าบอกชะอมชอดไข่ เช้าก็จะแน่นจมูกนะอากาศเย็น คุณปู่ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย <coughs> ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ที่จริงมันเก้าสิบแล้วเก้าสิบเข้าเก้าสิบแบบแต่ว่า มัน มันใช้ปีว่าวที่จริงเกิดปีมาแม่สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่มาเป็น พอมันตกสำรวจแล้วก็มาลงใหม่เป็นเป็นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าวันที่สามธันวา
อืม น่าจะประมาณเก้าสิบแปดเนาะ
เจ็ด แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแปดสิบเก้า
แปดสิบแปดแปดสิบเก้าเนี่ยนะ
แปดสิบเก้า คุณปู่ยังแข็งแรงดีเนาะ
ไม่แข็งแรงเลยมันก็ก็โบกกระเบนเนี่ยมันนี่ยังปวดอยู่
อืมแต่ก็ต้องถือว่าโอเคนะ
นะ
เราคิดว่า อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ ย่ำแย่อะไรนะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอายุแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ที่จริงมันมันเข้าถ้านับตามปี ชวดฉลูนี่ มาแม่ว่ากาจอคุณมันเข้าแปดแปดเข้าแปดสิบแปดแล้วเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
อืม
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะ
ร่องรอยของการผ่านประสบการณ์มา
มันแปดสิบเนี่ยมันแปดสิบปีขาน แปดสิบนะ ขานเถาะมาโรมาเสงมาเมียมาแม่ วอกสกาจอคุณชวดฉลู
ครับ
แต่เข้าแปดสิบเอ็ดแต่มันก็ไม่เต็มนะ
อืม
เข้ามาได้เดือน เดือน เดือนสิบแล้วนะ
ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับปู่ ครับ
เนี่ยไปดูมะนาวเนี่ยมันมันดก
มะนาวด้านในเหรอครับผมมะนาวที่เราเคยมาเก็บใช่ไหมต้นข้างในนี้ใช่ไหม
มะนาวแป้น เปลือกบาง
มะนาว โอ้โหมัน <laughs> ยังป่าเยอะอยู่เลยครับย่า
บุกลุยมา
มะนาวมะนาวที่ที่เก็บไปนะครับปู่เอาจริงๆนะ
นี่ก็นี่
ยังไม่หมดเลย
นี่มะนาวไข่ นี่มะนาวแป้น
คือคือที่เนี่ยมะนาวเยอะนะครับเพราะว่า ปู่เขาก็ได้ปลูกไม้ยืนต้นไว้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น มะม่วงนะครับมะนาว ส้มโอ
มะม่วงตัดทิ้งหมด
เมื่อก่อนเนี้ยส้มโอมะละกอพวกนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะเพราะบางที มันมันบางทีมัน มันล้มมั่งอ่ะบางทีมัน อย่างเงี้ยอันนี้ก็มะละกออย่างเงี้ยดูก็ ออกมาขนาดนี้ใครจะไปกินทันนะ เราก็เน้น ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติครับเพราะทุกอย่างเนี่ยธรรมชาติเขาก็กำหนด นะครับ ยังมีมะนาวอยู่นั้นอีกหลายอ่ะก็เดี๋ยวคิดว่าอาจจะเก็บไปพอประมาณครับปู่เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเยอะไหม นะครับ นะ
ไป
ปู่แกก็ บุกเบิกครับสถานที่แห่งนี้นะประมาณ ยี่สิบยี่สิบห้าปีได้มั้งครับปู่
นะ
ปู่อยู่นี่ยี่สิบห้าปีได้เนาะ ยี่สิบห้าปีเนาะ
แค่นะ
ของปู่อยู่นี่ยี่สิบห้าปีได้แล้วนะ
อืมยี่สิบห้าจะสามสิบปีแล้ว
สามสิบปีนะปลูก
อืม
นะทุกอย่างก็ปลูกด้วยตัวเองนะครับปู่นะ
ไหน
ทุกอย่างนี่คือเราปลูกด้วยตัวเองหมด
ตัวเองหมดครับ
ตัวเองหมดเมื่อก่อนมามีแต่ผืนดินโล่งๆนะ
เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย
อืม
มันปลูกมะนาวอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย
อืมเหมือนปลูกมะนาวบนเทือกเขาหิมาลัยโอ้โหคำนี้คมมาก มะนาวบนเทือกเขาหิมาลัย
อีกหน่อยประมาณสามปีเนี่ย
ยังไงนะครับ
พ่อขมิ้นขาวเราไม่มีเลยเหรอ
นะ ขมิ้นขาวอยู่นี่แต่มันไม่มีหัว จะไปกินอะไรเล่า มันจะมาบากิน
อืม ตอนเช้านะครับ ย่าก็จะหา
ขมิ้นขาวจะมากินมาก
เขาเรียกว่าวัตถุดิบนะในการประกอบอาหารได้จากบริเวณนี้ใกล้ๆอย่างวันนี้ก็เป็นชะอมนะครับย่าใช่ไหม
นี่ขมิ้นขาว
ชะอมละ
ตอนเย็นไหน
อยู่นี่
ตอนเย็น
อยู่นี่
ไหน
ก็นี่ไง
เออ
มันมีหัวไหมล่ะ
ยกมาเลย
อันนี้ก็เป็นพื้นที่บ้านนะครับที่ว่าเรา
ลงหัวเปล่า
มานะนอน ก็ เป็นธรรมชาตินะครับส่วนประกอบก็ตามโครงสร้าง แต่สิ่งที่เราเน้นก็คือในเรื่องของ คือบ้านที่มันอยู่กลางสวนนะกลางป่าอะไรเงี้ยเราเรียกว่ากลางป่า เงียบ เมื่อโซนหลังบ้าน หลังบ้านปกติ มาไม่เคยเจอน้ำท่วมนะวันนี้เจอน้ำท่วม ปกติด้านหลังนี่จะ ให้เช่าทำนานะมีคนทำนาอยู่ แต่ทีนี้ เราเราเคยมาแต่หน้าแล้งอะเราเลยไม่ได้เห็นภาพนี้ แต่ตอนนี้พอมาหน้าฝนนะ ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันมีน้ำท่วมได้นี่หว่าซึ่งน้ำก็ท่วมเข้ามาบริเวณที่เรา เคยลงไปเก็บต้นมะม่วงต้นเนี้ยนะ ท่วมหมดเลยนะ ก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายด้านหลังได้แต่ด้านหลังเนี่ยคงจะเห็นกันอยู่แล้ว เป็นพื้นที่ รอบๆข้างด้านหลังครับจะมีบ้านเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง มันก็จะเป็นที่โดยรอบนะเขาถึงบอกว่าถ้าเรามีโดรนวิ่งโดรนบินเนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ยแม่งโหสุดยอด นะหลังคาดำๆอยู่บนจุด อยู่บนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พื้นที่สีเขียวอ่ะถ้าเราใช้โดรน บินดูเนี่ยเราก็จะเห็นนะ แต่ตอนนี้โดรนยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเราให้ ตกงานก่อนแล้วให้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว <laughs> นะ นี่จะเป็น วันนี้ลงไปไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมวันนี้เห็น ลูกชายบอกเดี๋ยวจะ ว่ายน้ำล่ะ ว่าจะเล่นน้ำว่าจะทั้งต้องทำเรือพายตรงนี้แหละ แล้วพายได้ไปยันนู่นเลยนะยัน กลางนาเลยนั่นน่ะ ป๊าบนู่นเลยลงลง ป๊าบนู่นเลยนู่นลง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 เข้าไปนู่นเลย นะ จริงๆมันจะต้องเดินออกไปได้อันนี้เราออกไปไม่ได้ไง นะครับ ขันเก่งครับอันนี้เรา นะยืมลูกชายมาฉุกเฉิน นะวันนี้ก็ เมื่อวานนี้เล่นกับมูดูโอมา ทำอะไรไฟดับเลย ครับ หล่อเชียว โปรโมทรถนิดนึงครับนะ Honda นะครับสินค้าคุณภาพนะครับ ขายดี อืม ผสมชื่อมันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมือง ก็ วันนี้ก็ขอยี่สิบนาทีนะในการ หัดรีวิวอืมนะ ในเรื่องของ การ หาที่ กินกาแฟนะครับ ครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ